I deserve the best. I deserve มานาโปรคอลลาเจน มานาโปรคอลลาเจน stick โฉมใหม่ พกสะดวก กินง่าย เคี้ยวเพลิน อร่อย พร้อม boost ผิวใส ได้ทุกที่ทุกเวลา
I deserve the best. I deserve Mana Pro Collagen.
มานาโปรคอลลาเจน นวัตกรรม Cell Enhance รางวัลเหรียญทองจากสวิตเซอร์แลนด์ นวัตกรรมที่ช่วยนำพาคอลลาเจน เข้าลึกสู่ชั้นเซลล์ เพิ่มประสิทธิภาพจากเดิม 3-5 เท่า พร้อมพรีไบโอติกส์ เสริมความแข็งแรงของข้อกระดูก ระบบขับถ่าย ภูมิคุ้มกัน ด้วยอนุภาคขนาดเล็ก สกัดจากธรรมชาติ 100%ล็อกคุณประโยชน์ boost ผิวใส ให้ผิวสวยขั้นสุด มานาโปรคอลลาเจน